คุณกำลังฟัง Pop Culture Podcast คนดังจะเป็นตัวของตัวเองได้ไหมในโลกโซเชียลมีเดีย สวัสดีครับ ผมป๊อปณัฐวุฒิแสงชูวงศ์ CCO ของแบไต๋และนี่คือ Pop Culture Podcast EP ที่ 18 ครับ วันนี้เราจะมาคุยประเด็นดราม่าที่กำลังฮอตในโลกโซเชียลเลยครับ นั่นก็คือเรื่องการรับมือกับกระแสของคนดัง ตั้งแต่โลกนี้เนี่ยมีสิ่งที่เรียกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ย ผมว่าทุกอย่างก็เปลี่ยนไป ในที่นี้คือวุ่นวายกว่าเดิมครับ คือข้อดีของมันก็มีเยอะนะ มีเยอะมากด้วยโซเชียลมีเดียเนี่ยทำให้เราได้เหมือนรู้สึกยังใกล้ชิดกับเพื่อน เพื่อนที่เราไม่ได้เจอหน้ากัน บางคนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่พี่น้องก็ยังมองเห็นชีวิตความเป็นไปของอีกฝ่ายหนึ่งในแต่ละวันว่าเขาทำอะไรอยู่ บางทีเราก็ไปเจอเพื่อนสมัยเรียนสมัยมหาลัยบนโซเชียลมีเดีย และหลายครั้งเนี่ยเราก็ได้เพื่อนใหม่ๆจากพื้นที่นี้เช่นกัน ทั้งเพื่อนที่ในสาขาอาชีพเดียวกันหรือต่างสาขาอาชีพ แล้วมันก็มีประโยชน์ในการสร้าง connection มาก ผมเองได้เพื่อนใหม่มาเยอะมากจาก Facebook ครับ ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องเพจข่าวหรือว่าเพจคอนเทนต์ต่างๆ ที่ feed ข้อมูลต่างๆ ที่เป็นประโยชน์เนี่ยให้เราได้เสพกันแบบไม่หยุดหย่อน มีให้อ่านกันทั้งวันครับ ทีนี้เนี่ยพอมีโซเชียลมีเดียปุ๊บ บรรดาคนดังดาราทุกคนเนี่ยก็ต้องมีโซเชียลมีเดียไว้เป็นพื้นที่ให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตาม คือจะว่าไว้โปรโมตตัวเองก็ได้ ดาราบางคนเนี่ยจากเดิมที่เขาไม่เล่นโซเชียลมีเดียเลย ถึงก็ต้องยอมหัดเล่น เพราะว่าไม่เล่นไม่ได้ครับ อีกนัยหนึ่งเนี่ยก็คืออาจจะโดนบังคับจากผู้จัดการส่วนตัวว่าเล่นหน่อยเถอะ คือมีหลายคนนะที่โดนเหมือนกัน เพราะว่ามันมีผลต่อชื่อเสียงและผลงานได้จริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่เล่นเนี่ยเหมือนคุณจะหายไปเลยครับ หรือนอกจากชื่อเสียงแล้วเนี่ยก็ยังสามารถเป็นพื้นที่ทำเงินได้อีกด้วย แล้วก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะครับ มหาศาลเลยทีเดียวเรื่องนี้หลายคนน่าจะทราบดี ถ้าย้อนกลับไปในสมัยที่ยังไม่มีโซเชียลมีเดียเนี่ยหรือถึงขั้นที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตเลยเนี่ย ดารานักแสดงนักร้องเนี่ยเขามีพื้นที่ในการโปรโมตตัวเองหรือโปรโมทผลงานก็แค่ออกรายการโทรทัศน์ วิทยุหรือว่าถ่ายปกนิตยสารให้สัมภาษณ์ หนังสือพิมพ์อะไรแบบนี้ แล้วการที่แฟนๆเนี่ยกว่าเขาจะได้เจอดาราตัวเป็นๆเนี่ยต้องมารองานโชว์ตัวหรืองานเปิดตัวหนังหรือคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยคือดาราในตอนนั้นเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่รู้สึกห่างไกลกับแฟนๆคือห่างไกลในที่นี้ไม่ใช่เป็นเรื่องไม่ดีนะครับแต่ว่ามันทำให้แฟนๆเนี่ยเวลาเจอตัวแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่พิเศษจริงๆที่แบบได้เจอคนที่เราชื่นชอบอยู่บนหน้าจอสักทีเนี่ย แต่พอในยุคที่มีโซเชียลมีเดียเนี่ยครับ เราจะรู้สึกว่าดารากับเราเนี่ยไม่ได้มีช่องว่างระยะห่างขนาดนั้น เพราะว่าเราเห็นเขาทุกวันบนหน้าฟีด บนหน้า Facebook บนหน้า IG บน TikTok บน YouTube เขาจะทำอะไรไปที่ไหน อยู่บ้านเป็นยังไงชอบกินอะไรเขาสนิทกับใครเรารู้หมด หรือบางครั้งในกรณีบางกรณีก็คือ มีพฤติกรรมแบบไหนพูดจาแบบไหน หรือพูดง่ายๆว่าเขาเป็นคนแบบไหนเนี่ยบางทีโซเชียลมีเดียก็ทำให้เรา รู้สึกถึงเรื่องนี้ได้ครับ เคยเห็นใช่ไหมครับว่า พวกที่เป็นข่าวจากการที่ เข้าไปตอบอะไรแค่บรรทัดหนึ่งในคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหกลายเป็นดราม่าลุกลามใหญ่โตเลยครับทั้งๆที่เป็นแค่ตัวหนังสือบรรทัดเดียวไม่ได้มีความรู้สึกไม่มีการอธิบายเหตุและผลแต่ว่า เขาคนนั้นถูกตัดสินแล้วเรียบร้อยด้วยคอมเมนต์เดียวหรือ status เดียว ทีนี้มันมีประเด็นที่หลายคนถกเถียงกันไม่จบครับว่าดาราหรือคนดังเนี่ยเขาควรเป็นตัวของตัวเองหรือควรเป็นตัวตนที่แฟนๆชื่นชอบ คุณผู้ฟังคงเคยเห็นดราม่าบนโซเชียลหลายครั้งที่เกิดจากเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่างเช่นดาราสาวสวมชุดว่ายน้ำโพสต์ลง IG แล้วก็หลายคนเข้าไปด่าเข้าไปต่อว่าว่าทำไมแต่งตัวโป๊แบบนี้ทำไมแต่งแบบนี้ทั้งที่ชีวิตจริงเนี่ยเขาอาจจะใส่แบบนี้ตลอดก็ได้แต่เขาไม่เคยโพสต์ลง และคนดูก็อาจจะเคยเห็นภาพของดาราคนนี้จากบนหน้าจอในละครเป็นคนเรียบร้อยเล่นเป็นนางเอกอะไรแบบนี้ก็เลยคิดว่าภาพที่ฉันเคยรู้จักเธอเนี่ยตัวตนที่ฉันเคยรู้จักเธอเนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้เธอต้องไม่แต่งตัวแบบนี้สิก็จะไปตัดสินเขาอีก อันนี้เป็นตัวอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าแฟนๆเนี่ยเขาเกิดภาพจำของคุณจากหนังจากละครจากพิธีกรหรืออะไรก็ตามที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยเขาชื่นชอบตัวคุณจากตรงนั้นเคยได้ยินใช่ไหมครับว่าที่ดาราบางคนเนี่ยเขาเล่นเป็นตัวร้ายมาตลอดแล้วอยู่ๆไปเล่นเป็นคนดีเนี่ยไม่มีใครเชื่อ หรือว่าดาราบางคนเนี่ยเล่นเป็นตัวร้ายแบบอินมาก พอไปตลาดแล้วเนี่ยแม่ค้าเอาเปลือกทุเรียนไล่ตบเนี่ยคืออันนี้เรื่องจริงเลยนะครับคือไม่ได้อาจจะไม่ได้เอาเปลือกทุเรียนมาตบจริงแต่ว่ามีแม่ค้าเนี่ยเขาอินจริงๆคือเขาเชื่อไปแล้วว่าสิ่งที่เขาเห็นบนจอเนี่ย คุณเป็นแบบนั้นเขาเกิดภาพจำของคุณไปแล้วมันก็เลยยากที่วันนึงเนี่ยคุณจะลุกขึ้นมาบอกว่าไม่ใช่ฉันเป็นอีกคนนึงต่างหากฉันเป็นแบบนี้ต่างหากนะอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ผมบอกก่อนว่าไม่ใช่เรื่องถูกหรือเรื่องผิดนะครับ ตรงนี้ไม่มีถูกไม่มีผิดเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ควรที่จะเป็นตัวของตัวเอง บางคนพอไม่เป็นตัวของตัวเองอ้าวก็โดนด่าว่าเฟกอีกคือผมกำลังหมายถึงว่าพอเป็นตัวของตัวเองแล้วเนี่ยผลที่ออกมาเป็นยังไงเนี่ยก็ต้องยอมรับมัน มันมีผลกระทบอย่างแน่นอนครับคุณจะยอมแลกไหมล่ะคุณจะยอมรับได้ไหมล่ะถ้ามีคนเลิกติดตามคุณไปครึ่งหนึ่งอะไรแบบเนี้ย หรือบางคนเนี่ยดาราบางคนคนดังบางคนเนี่ยเขายอมเป็นตัวตนที่แฟนๆชอบไปตลอดเลยก็มีนะครับแล้วเขาทำได้ด้วยทั้งๆที่ไม่ใช่ตัวตนของเขาและอันนี้คือมันไม่ใช่การเฟกด้วยนะครับคือเขารู้ดีว่าแฟนๆเนี่ยคาดหวังเขาให้เป็นแบบไหนเขาก็เป็นแบบนั้นเมื่ออยู่บน หน้าจออยู่ในแสงไฟที่ทุกคนต้องเห็นเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวตนที่แฟนๆชื่นชอบแต่พออยู่คนเดียวแล้วเนี่ยไม่ได้มีกล้องมาส่องไม่ได้อยู่บนหน้าจอเนี่ยเขาจะเป็นยังไงก็ได้มันก็เรื่องของเขาผมนับถือเลยนะครับคนที่สามารถทำแบบนี้ได้เนี่ยเพราะว่าเนี่ยแหละคือผมว่ามันคือมืออาชีพเพราะเขามองว่าเนี่ยมันคืออาชีพของเขาอาชีพที่เป็นคนดังที่มีแฟนๆเป็นฐานสำคัญเลยแหละที่จะทำให้เขาดังหรือดับเนี่ยก็คือแฟนๆซึ่งมันก็แลกมาด้วยผลประโยชน์แล้วก็มันมีความคาดหวังของแฟนๆเขาก็ต้องยอมที่จะเป็นแบบนั้นเป็นตัวตนแบบนั้นเมื่ออยู่ในโลกโซเชียลเมื่ออยู่บนหน้าจอ คนดังหลายคนครับโชคดีที่ เป็นที่รู้จักแล้วก็มีคนติดตามเนี่ยจากตัวตนของเขาจริงๆมาตั้งแต่ต้น คือบางคนเนี่ยก็เปิดตัวมาแบบนั้นเลยพูดจาหยาบคายบ้างเป็นคนตลกบ้างเป็น คนชอบโชว์เรือนร่างเซ็กซี่อะไรแบบนี้ก็เปิดเผยเลยว่าฉันเป็นแบบนี้นะแล้วพอคนเริ่มติดตามจากตรงนั้นเนี่ยเขาก็ไม่ต้องเปลี่ยน แต่ดาราบางคนเนี่ยมันบางคนดันไม่ได้เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่ต้นพอเริ่มเปลี่ยนปุ๊บเนี่ยก็จะโดนแฟนๆเริ่มต่อว่าแล้วหรือว่าเลิกติดตามแล้วเพราะว่าคุณไม่ใช่คนที่ฉันเคยชอบคุณไม่ใช่คนที่ผมเคยชอบนี่เราเลิกกันเถอะนะก็มีเยอะ นั่นแหละคือความเหนื่อยยากของการเป็นคนดังในยุคนี้ที่ต้องทำตัวให้ถูกใจแฟนๆที่ติดตามคุณเป็นล้านๆคนน่ะซึ่งแน่นอนว่าคนล้านคนเนี่ยก็คิดไม่เหมือนกันแล้ว เราจะทำอะไรเนี่ยก็แน่นอนย่อมไม่ถูกใจคนไปเสียทั้งหมด คุณก็ต้องมานั่งคิดต่อเองว่าถ้ามี สมมุติว่า100คนจาก1ล้านคนเนี่ยไม่ชอบคุณไม่ชอบในสิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณจะทำต่อไหม ถ้าคุณเลิกทำเนี่ย คนจำนวนที่เหลือเกือบล้านเนี่ยก็อาจจะกลับมาต่อว่าคุณได้อีกว่าเอ้าทำไมเลิกทำในสิ่งที่เขาชอบล่ะอ่ะเนี่ยคุณจะทำตัวยังไง ยากใช่ไหมครับแค่ฟังก็เหนื่อยแล้วคือเราจะทำยังไงให้แฟนๆทุกคนชื่นชอบเราเนี่ย สมมติถ้าเราโพสต์อันนี้เขาจะชอบไหมถ้าเราตอบแบบนี้เขาจะโอเคไหม คนดังหรืออินฟลูเอนเซอร์บางคนเนี่ยก็เลยใช้วิธีบล็อกซะเลย เปิดรับเฉพาะคนที่เขาชอบเราคนที่คุยเรื่องเดียวกับเราใครเข้ามาไม่เห็นด้วยเข้ามาด่าก็บล็อกซะ ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่วิธีที่ผิดหรือถูกนะครับก็มันเป็นสิทธิ์ของแต่ละคนแล้วมันก็เป็นพื้นที่ของโซเชียลมีเดียของเขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะจัดการกับเรื่องนี้และแน่นอนครับว่าต้องยอมรับผลที่จะตามมาด้วยแต่นี่แหละครับคือราคาที่ต้องจ่ายของการเป็นคนดัง เพราะคุณต้องยอมรับว่าวงการนี้เนี่ยคนดังเนี่ยหาเงินได้มากกว่าคนทั่วไปเยอะมาก โดยเฉพาะคนดังบนโซเชียลมีเดียเนี่ย โพสต์ทีนึงได้ 50,000 โพสต์ทีนึงได้ 100,000 คนหาเช้ากินค่ำทำงานทั่วไปเนี่ยเดือนนึงบางคนได้หมื่นกว่าบาทเท่านั้นเอง แต่นั่นแหละครับ ดาราหรือคนดังเนี่ยเขาก็ต้องแบกรับความกดดันจากแฟนๆที่ติดตามเขาเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยอยู่ตลอดเวลา แล้วเขาก็ห้ามบ่นด้วยนะ ห้ามออกมาบ่นถึงความเหนื่อยยากในการเป็นคนดัง เพราะทุกคนรู้ตั้งแต่ก้าวเข้าไปแล้วว่าต้องแลกกับอะไรบ้าง ค่าตอบแทนสูงความกดดันก็สูงเช่นกันครับ และเท่านั้นยังไม่พอครับ ความน่ากลัวอีกอย่างของโซเชียลมีเดียก็คือ ทุกคนเคยได้ยินคำว่า Digital Footprint หมายถึงว่าอะไรก็ตามที่เราเคยโพสต์ลงบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยหรือเราอาจจะไม่ได้โพสต์แต่คนอื่นพูดถึงเรา แน่นอนว่าถ้าคุณเป็นคนดังหรือเป็นดาราเนี่ยข่าวทุกๆวันตลอดกี่ปีที่ผ่านมาตั้งแต่คุณเข้าวงการเนี่ยจะอยู่ในอินเทอร์เน็ต ภาพคลิปคำพูดบทสัมภาษณ์ status คอมเมนต์ทุกอย่างล้วนอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต ซึ่งคุณลบทิ้งไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่าพอคุณเป็นคนดังแล้วเนี่ยมันจะไม่ได้มาจากพื้นที่ของคุณแต่มันจะกระจายว่อนอยู่ในพื้นที่ของสื่อบ้างของแฟนๆบ้างของโซเชียลมีเดียของคนอื่นบ้าง แล้ววันหนึ่งที่คุณตกเป็นข่าวอะไรก็ตามเนี่ยก็จะมีคนขุดคุ้ยข่าวเก่าๆคลิปเก่าๆภาพเก่าของคุณขึ้นมาซึ่งหลายครั้งเนี่ย มันก็ขัดกับสิ่งที่คุณกำลังเป็นอยู่ถ้าคุณทำอะไรไม่ดีจะมีคนขุดคลิปเก่าๆที่คุณทำไม่ดีในอดีตเนี่ยขึ้นมาพูดถึงอีก หรือถ้าคุณกำลังสอนใครสักคนให้บทเรียนใครสักคนอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะมีคนหยิบคลิปเก่าๆที่คุณเคยพูดอะไรไว้ก็ตามเนี่ยแล้วก็มาบอกว่านี่ไงคุณเองก็เคยเป็นแบบนั้นสิ่งที่คุณกำลังพูดเตือนกำลังสอนอยู่เนี่ยคุณเองก็เคยทำผิดมาก่อน พูดเรื่องนี้แล้วนึกถึงหนังเรื่อง Notting Hill หนังดังที่หลายคนรู้จักดีครับมีจูเลีย โรเบิร์ตส์เล่นเป็นดาราฮอลลีวูดแล้วก็ตกหลุมรักกับฮิวแกรนท์ที่เป็นผู้ชายธรรมดาเจ้าของร้านหนังสือในลอนดอน มีฉากหนึ่งที่ทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกันแล้วก็ถกเถียงกันเรื่องข่าว ฮิวแกรนท์เนี่ยเขาบอกประมาณว่าผมไม่เข้าใจว่าคุณจะโกรธไปทำไมคุณเป็นข่าวบนหน้าหนังสือพิมพ์วันนี้แต่อีกวันนึงเนี่ยเดี๋ยวคนก็โยนหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นทิ้งลงถังขยะแล้ว แต่จูเลีย โรเบิร์ตส์บอกว่า คุณนั่นแหละที่ไม่เข้าใจ ข่าวของฉันทุกๆข่าวเนี่ยจะถูกบันทึกเอาไว้แล้วทุกครั้งที่ฉันตกเป็นข่าวเนี่ยพวกเขาก็จะขุดคุ้ยข่าวเก่าๆขึ้นมาพูดถึงอีก หนังเรื่อง Notting Hill เนี่ยฉายในปี 1999 ยุคนั้นเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตแล้วแต่ว่ายังไม่ได้แพร่หลาย มือถือเนี่ยยังเล่นเน็ตไม่ได้เลย มือถือยังไม่นิยมด้วยซ้ำตอนนั้น และที่สำคัญเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีโซเชียลมีเดีย คิดดูสิครับว่าสิ่งที่นางเอกพูดตอนนั้นเนี่ยไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นสัจธรรมแห่งความจริงของคนดังเนี่ยในทุกวันนี้ได้อยู่เลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังครับ ใครที่คิดเห็นยังไงเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเข้ามาอ่านครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Pop Culture Podcast
และนี่คือ Pop Culture Podcast ติดตามตอนใหม่ได้ใน beartai POD